แม้ประเทศไทยต้องเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด -19 แต่เราก็ต้องหาหนทางเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของชาติต่อไป การท่องเที่ยวนับเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจชาติได้อย่างรวดเร็ว ภูเก็ต Sandbox พื้นที่นำร่องแห่งแรกในการต้อนรับนักเดินทางจากต่างประเทศ ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ครบโดสแล้ว และมีผลตรวจไม่พบเชื้อไวรัสโคโรนาก่อนเข้ามาท่องเที่ยว โดยมีการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อช่วยแจ้งเตือนประชาชนเรื่องการติดโรคโควิด -19 จากสถานที่เสี่ยงสูง ภายในพื้นที่จังหวัดนำร่องด้านการท่องเที่ยวแห่งนี้ อย่างที่เรารู้กันดีว่าแอปพลิเคชันหมอชนะจะไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล จึงทำให้ระบบไม่สามารถระบุตัวตนของผู้ใช้งานได้ว่าคือใคร แต่ในกรณีเพื่อใช้ในการเฝ้าระวัง หรือติดตามอาการระหว่างที่นักท่องเที่ยวพำนักอยู่ที่พื้นที่ Sandbox เราจำเป็นต้องรู้ว่าผู้ใช้งานแอปคนนั้นเป็นใคร ยกตัวอย่างเช่น การทราบพิกัดสถานที่ล่าสุด เพื่อใช้ในการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์ หรือใช้ประกอบการสอบสวนโรค วิธีการก็คือ ผู้ที่เดินทางเข้ามายังโครงการ Sandbox จะได้รับหมายเลขอ้างอิงที่ใช้ระบุตัวตน ซึ่งประกอบด้วย ชื่อ นามสกุล ชื่อโรงแรมที่เข้าพัก เป็นต้น แอปพลิเคชันหมอชนะจะทำการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบหมายเลขอ้างอิงเข้าด้วยกัน ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับจากการทำแผนผังข้อมูลนี้ จะทำให้ผู้ควบคุมโครงการ Sandbox สามารถเฝ้าระวังผู้เดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันหมอชนะได้หากจำเป็น นอกจากนี้แอปพลิเคชันหมอชนะยังสามารถทำการเปลี่ยนสี QR Code จากสีเขียวเป็นสีเหลืองได้โดยอัตโนมัติ หลังจากที่มีการทำแผนผังข้อมูลเสร็จสิ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมการเดินทางเข้าออกพื้นที่ เช่น เมื่อด่านทางบกตรวจสอบพบว่า นักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางออกนอกพื้นที่ แต่ QR Code ในแอปพลิเคชันหมอชนะยังคงเป็นสีเหลือง ก็จะไม่อนุญาตให้ออกนอกพื้นที่ได้ เนื่องจากยังพักไม่ครบตามกำหนดของโครงการ จึงถือว่าเป็นการจำกัดวงการระบาดของโรค และควบคุมให้โครงการ Sandbox ดำเนินไปด้วยความสำเร็จเรียบร้อย แค่นี้เราก็ท่องเที่ยวอย่างอุ่นใจในโครงการ Sandbox ได้แล้ว สุดท้ายแอปพลิเคชันหมอชนะจะมีประโยชน์ต่อการควบคุมโรคมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้งาน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนทั่วประเทศ ในการดาวน์โหลดและใช้งานแอปพลิเคชันหมอชนะ ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ให้มากที่สุด จะช่วยให้การป้องกันและสอบสวนโรค มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอบถามเรื่องการใช้งานแอปพลิเคชันหมอชนะ โทร 1111 หรืออีเมลมาที่ contact_1111@gcc.go.th สอบถามเรื่องโรคโควิด -19 หรือแจ้งผู้ที่มีอาการเข้าเกณฑ์สงสัยได้ที่ สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 หรือทางไลน์กรมควบคุมโรค แอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อคนไทยชนะภัยโควิด -19